กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย พลัดถิ่น CHANNEL พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว กับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนอยู่บ่อนเฮ็ดงานไฟดับเนาะจ้ะ ไฟดับแล้วก็เจ้ให้มานอนอยู่บ้านสวนเนาะจ้ะ ไปพี่น้อง อันดับแรกสิพาไปเบิ่งด้านนอกพี่น้อง ว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่อยู่ในบ้าน สวยงามอลังการพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่ว่าระยะห่าง ไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้ะ เอาเราอีกแล้วเหรอ นี่จ้ะท่านผู้ชม พี่น้อง นี่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ มาโอ้ พี่น้องป้องปายสุว่าเบิ่งซอยเนี่ย หมากมี่ พี่น้อง หมากมี่จะแม่นดกคักพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ นี่ นี่ ข้างนี้ นี่ พี่น้อง เห็นบ่ ป๊าด พี่น้อง หมากมี่บ้านเจ้มันดกคัก ทางเทิงนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เต็มอยู่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มีอันฮังนกผู้ใดอยู่เทิง ป๊าด พี่น้อง หมากมี่ยังมันดกกระดอกกระเดีย ดกอีหลีอีหลอเนาะพี่น้องเนาะ ดกแฮงพี่น้อง เห็นนะ ถ่ายรูปไว้จักรูปจักใดวะ หมากนาวพี่น้อง หมากนาว นี่ หมากนาวก็มีพี่น้อง หมากนาวก็ดกดกพี่น้องจ๋า นี่ เห็นบ่ หมากนาวก็ดกแฮง ดกอีหลีพี่น้อง ไป เพื่อมาเบิ่งทางนี้ หน้าบ้าน มีสระว่ายน้ำพี่น้อง มีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้ต้นตอกพี่น้องเอ้ย ต้นหมากมี่น้อยนี่ ไปไสน้อบัดนี้น้อ ต้นมะคุงหน่อย นี่จ้า ลองถ่ายมันดูเตือนมันสิแจ้งว่ากูยืนอยู่นี่
ถ่ายเป็นรูปเหรอ
เออ ไปพี่น้องสาวน้อยสิพาขึ้นไปเบิ่งน้องๆนอนเพิ่นนอนแอร์เย็นเนาะมื้อนี้นอนแอร์เย็น ยังบ่พากันตื่นอยู่สิเที่ยงแล้วพี่น้อง เดินๆได้นอนห้องแอร์เนาะเพิ่นก็สิบ่อยากตื่นน่ะนะพี่น้องแต่ว่าเจ้สิมารับ บ่ายโมงพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจังไปส่งบ่อนเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ไฟมาน่าจะประมาณ 3 โมงแลงมื้อนี้เนาะ โอเคเนาะขึ้นไปเบิ่งว่า เขาตื่นกันหรือยัง ไปกวนเขาก่อน ไปกวนเด็กน้อยหรือว่าอาบน้ำกันอยู่เนาะ ว่าเขาบ่ตื่น ว้าโธ่ นอนดีเนาะสู ว้าโธ่ เพิ่นนอนแอร์เย็นมันบ่ตื่นเด้ อาใจ น้องชายฉัน อาบน้ำคือบ่อาบน้ำ อีลำอาบเหรอ หึ บ่ได้ถือเสื้อผ้ามาเหรอ เป็นอะไรนอนเย็นสบาย ฮะ ตื่น บ่ชินเนาะ แต่บ่พากันตื่นอาบน้ำว่าหญิงหญิง
มาได้ถือมา
เมื่อคืนนี้ฉันตกใจฉันเห็นขี้เกียจนี่แหละ
มันก็ตกใจ
มันติดอยู่ในฝาในบ่อนปลั๊กไฟอ่ะฉันก็นอนอยู่
มาเด็ด
นี่จะห้องนอน โอ้ยอยากได้ยอดกฐินเด้
มาเด็ดพักไป2 โมงแล้วเวลามันยัง เราต้องถึงคน
นี่เด้หมักม่วงโอ้
ไปไปแล้ว
นี่หมักม่วงพี่น้อง
มีแต่กบมันเหรอ
เด้หมักม่วงดกอะบ่เห็น <laughs> มีแต่กกมันคือว่าเลย ม่วง นี่จ้ะ
อย่ามาถ่ายเด้อเขาถ่ายซะหน่อยก่อนเด้อ
นี่
มันก็กินเต็ม เรียกว่า
คุณพันตื่นหรือยังเนาะไอ้จ๊ะเอ๊ะอุ้ยตกใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แกไม่บ่เย็น
โอ้
คืออะไร เวอร์ปะ
เป็นไรรับสบายปะ
อ่ะ
ค่อยละ
ฉันคือบ่ได้ยินหยังเธอว่า 5 โมงสิได้ยินคือบ่ได้ยินทั้งหัว
มันดังแก๊ก แก๊ก บ่แม่น5 โมงนะสิ บ่ายบ่เธอบ่ายเหรอ
ตี 4ครึ่งตอนนี้ยินตอนนั้น
เออบ่ได้ยิน
เดี๋ยวสิมีอีกรอบหนึ่ง
หลายหลายรอบอยู่เพราะว่ามันเขาอันละหมาดหลายรอบ
แมน
กินน้ำไปเย็นจะไปหาเด็ดผักมาละลงไปเย็นเลยเด้อ
โอ้โหห้องนอนพี่น้องนอนเย็น
สาธุสาธุ
นอนเย็นสบายเลยจ้าทุกคน
จะเล่าหนึ่งอันนี้
นอนสบายมากทุกคนจ๋า
นี่มันสิเย็นเลย
นอนให้มันคุ้ม
เปิดชีลักแล้วก็ถูแล้วก็ยินเมิด อ้าวตัดทิ้งติว
ทีวี
เนาะรับไป เปิดดูทีวีอ่ะเอารีโมทมาดูไอ้พันเปิดอะไรวะ
อันนี้คือบ้านเจเนาะ
เสียว่ามัน
ห้องน้ำ อันนี้ห้องผู้ชาย นี่ก็ห้องหนึ่ง ห้องนอน แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยอยู่ขี้เกียจ ก็หลายเนาะจ้ะ แต่ว่าแอร์เย็นพี่น้อง ไฟบ่มาเพิ่นก็เลยให้มานอน แต่สาวน้อยนอนนี่ได้พี่น้องเมื่อคืนนี่สาวน้อยบ่อยากไปนอนในห้อง สาวน้อยก็นอนนี่กับน้องสาวนี่ สองคน ที่นอนของเรา นอนไสก็ได้นี่ เพราะว่าแอร์มีเบิดมีหมดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะจ้ะ แอร์เย็นเย็น
แต่เธอมันมีหลักฐานนะ
รู้แล้วเขาบอกแล้ว แอร์เย็นเย็น เมื่อคืนนี่ตื่นนะนี่แหละพี่น้องแนมไปว่าขี้เกียจไฟช็อตบ่วะ ที่ไหนได้บ่แม่นขี้เกียจปลอมโอ้ยเงือดไหลาย บ้านเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่เนาะพี่น้อง นี่จ้า ช่วงนี้อากาศมันร้อนได้นอนร้อนๆมีมื้อนี้ได้นอนแอร์เย็นๆโอ้ยแต่ว่าบ่ค่อยหลับสบายมันเสียงก๊อกๆแก๊กๆมันก็ตื่น
มันเส้นใหญ่มันสิล่าเนี่ย เออเนี่ย
ตื่นเช้ามา
กดตัวได้แบบนี้ นั่นแหละแห้ง
ก็พากันกินราดหน้าเจ้ซื้อไว้ให้เนาะจ้ะพี่น้อง
ไม่ได้พอ
ก่อนจะไปทำงาน นี่จ้ะมีแต่คนบ่ได้อาบน้ำมากินข้าวเด้พี่น้อง เดี๋ยวเจ้เพิ่นก็สิมาหับไปเฮ็ดงานแล้วจ้ารีบกินจ้า เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ซื้ออันบะหมี่หมูแดงไว้ให้กิน ตื่นมาเพิ่นก็ซื้อราดหน้าไว้ให้กิน เพิ่นมาหับเดี๋ยวเพิ่นก็สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกโอ้ยสิเอาท้องไปไว้ไสน้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
คุณตาหมอไปแล้วออกมาแต่เอาของฉันไปเลยใช่ไหม
นี่บ้านสวนนี่จ้าพี่น้องรถนมเด้อจ้าพี่น้องแต่กี้แต่ก่อนสาวน้อยมาเฮ็ดงานนำเพิ่นใหม่ๆเนี่ยเพิ่นสิขายในรถแบบซี้แหละพี่น้องอุ้ยห้างเผิงห้างต่อต่อห้างเพิ่นสิขายในรถแบบนี้เนาะจ้ะนี่ขายเป็นรถแบบนี้
รอ
จนทุกมื้อนี่เพิ่นมีห้านบักใหญ่เลยจ้ะทุกคนจ้าห้านใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ขายดีดีแต่ก่อนนี่ขับรถนี่ออกมาตั้งข้างถนนเนาะจ้ะพี่น้องร้านรถนมก่อนสิเป็นร้านใหญ่ๆก็เพิ่นก็ขายเป็นรถเนาะจ้ะนี่จ้ะรถแบบนี้จ้ะบรรยากาศบ้านสวนเด้อจ้ะพี่น้องมังมีก็ดกดกดกแท้ดกว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจากเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้ลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า